สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงได้ สองพัน ห้าร้อย หกสิบห้า พรรษา ปัจจุบันสมัย มิถุนายนมาศ สุรทินที่สิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดี จัดเป็นปัจจุบันวาร พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็มีใน อันพุทธศาสนิกชน จะพึงกำหนดนับก็มี ด้วยประการฉนี้ เอโตปะรังสกัจจังธัมโมโสตโพ ช่วงต่อมาเวลาต่อแต่นี้ไป ขอเชิญชวนมวลมุตพุทธบริษัท ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พึงน้อมจิตตั้งใจ ตั้งโสตประสาททั้งสอง ให้เปรียบประดุจดังภาชนะทอง เพื่อเป็นอุปกรณ์รองรับ สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ที่อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา บูชาคุณ หลวงพ่อพระครู สันตจิตตาภรณ์องค์มรณภาพ ไปจนกว่าจะเห็นว่า เหมาะสมกับธรรม และเห็นสมควรแก่เวลา ตามลำดับสืบไป นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตุมเหหิกิจจัง อาตัปปัง อัคคาตาโร ตถาคตา ติณ โอกาสบัดนี้ จักได้รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา บูชาคุณ เนื่อง ใน พิธี พระราชทาน บำเพ็ญกุศล สรีระสังขาร ที่ปราศจากดวงวิญญาณ ของ พระครูสันตจิตตาภรณ์ ซึ่ง ศิษยานุศิษย์ ทั้งฝ่ายบรรพชิต และฝ่ายคฤหัสถ์ ถนัดรู้จักดีในนามเดิม หลวงพ่อทวน สันตจิตโต นามสกุลเดิม ยิ่งเรงเริง ซึ่งได้ ถึงแก่มรณภาพด้วยวัย เจ็ดสิบห้าปี ห้าสิบสามพรรษา ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมา จวบ มาถึงวันนี้ ก็เป็นราตรีที่สาม ที่พระคุณท่านหลวงพ่อทวน ได้มรณภาพไป และเป็นราตรีแรก ที่ทางศิษยานุศิษย์ ได้ตั้งกัลยาณจิต ทำบุญอุทิศ เพื่อน้อมเป็นบุญญาฤทธิ์ และ น้อมนำไปสะกิดถึงดวงวิญญาณ ของพระคุณท่าน ตามพุทธะ ตามอริยประเพณี ก่อนอื่นนั้น ก็ขอ น้อมถวายความเคารพแด่องค์พระศรีพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ เป็นครูสูงสุดในพระพุทธศาสนา กล่าวคือ องค์พระพุทธผู้สูงล้ำ องค์พระธรรม ผู้สูงส่ง และองค์พระสงฆ์ผู้สูงเลิศด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาส คณะสงฆ์เถรานุเถระ ตลอดถึงนวกะภิกขุทุกรูปที่อยู่ ในพุทธสถานลานบุญ หรืออยู่ในบริเวณมณฑลพิธีบริเวณวัด บ้านโคกกรวดทุกรูป น้อมคารวะ ดวงวิญญาณ พระคุณท่านหลวงพ่อพระครูสันติสันตจิตตาภรณ์ และขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมี แก่ญาติโยมทุกคนท่านสาธุชนทุกท่านที่ได้ตั้ง กัลยาณจิต ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากทางบ้าน มาร่วมงาน มาร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพ ถวาย ดวงวิญญาณพระคุณท่านผู้มรณภาพ ส่วนตัว รู้จัก และก็คุ้นเคย กับหลวงพ่อทวน มาตั้งแต่สมัยเป็นเณร ตั้งแต่พระคุณท่านเป็น พระอธิการคือเจ้าวาด แล้วก็ได้รับความไว้วางใจ ได้รับตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยมาโดยลำดับ เป็น เจ้าอธิการ คือเจ้าคณะตำบลตั้งใจ และก็ สุดท้ายก็ได้รับพระราชทาน พระราชทินนามที่ พระครูสันต จิตตาภรณ์ ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความมุ่งมั่นหันเหทุ่มเทลงทุน บวช อุทิศชีวิตให้กับพระศาสนา มั่นคงด้วยศรัทธา เป็นพระมหาเถระ ที่ตั้งมั่น ในอจลศรัทธา คือมีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ตั้งใจ บวชถวายชีวิต ท่านปรารภ ส่วนตัว หลายเรื่อง นึกถึงหลวงพ่อทวน หนึ่งก็คือนึกถึงมณฑป พิพิธภัณฑ์ ที่ท่านตั้งใจไว้ และก็ใช้งบประมาณไป ก็ เป็นล้าน ต่อมาท่านก็ตั้งใจที่จะพัฒนาขยายวัด โดย ซื้อที่ดินเพิ่มเติมฝั่งทิศบุรพาทิศราชาโชคคือทิศตะวันออก ท่านมีความตั้งใจปรารภให้ฟังว่าต่อไปท่านก็จะสร้างอุโบสถกลางน้ำก็เข้าใจว่าน่าจะ ตรงสระ นะหรือได้ที่ใหม่เพิ่มเติมก็น่าจะฝั่งตะวันออก แต่นั่นเป็นคำปรารภเป็นความตั้งใจของท่าน และที่ขาดไม่ได้เลย คือท่านไว้วางใจ เมื่อมีงานเล็กงานใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานอวมงคล ถ้ามีการเทศน์มีการแสดงธรรม ไม่ว่าจะหนึ่งกันก็ดี สองธรรมาสก็ตาม ท่านจะกริ้งกรางส่วนตัว ไปนิมนต์ ให้เป็นตัวแทนทั้งคณะสงฆ์ ให้เป็นตัวแทนทั้งเจ้าภาพ นำธรรมะมาต้อนนำคำสอนมาฝาก แก่เจ้าภาพและผู้มาร่วมงาน บ่อยมาก และที่สำคัญเมื่อมีงานใหญ่ในวัด ท่านก็จะพเดียง นิมนต์ท่านอาจารย์มหา มาเป็นโฆษกมาเป็นพิธีกรให้ ยกเว้น ไม่ว่าง จะด้วยธุระส่วนตัวธุระทาง สถาบันคือมหาวิทยาลัย ก็บอกท่านท่านก็เข้าใจ ท่านจะให้เกียรติ ท่านจะไว้ใจ นี่คือส่วนตัว และท่านก็เล่าให้ฟัง โดยเฉพาะ ปฏิปทา เรียกว่าอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ส่วนตัวของท่านญาติโยมจะรู้ดี ท่านบอกว่าท่านไปถวาย ตัวรับใช้ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นเกจิโด่งดังมีชื่อเสียงมาก คือหลวงปู่สอน พระครูอภิรักษ์บรมธาตุ ที่เจ้าคณะตำบล นะมาเป็นเจ้าภาพวันนี้ พระครูวุฒิปัญญาคม เรียกแต่นามเดิมหลวงพ่อจักรหลวงพ่อจักร เป็นเจ้าคณะตำบลเป็นเจ้าวาดทุกวัน หลวงปู่สอนนี่ดังมาก แล้วก็ได้ไป ถวาย เสียงเป็นโฆษก งานพระราชทานเพลิงศพตามที่หลวงพ่อทวน ได้พระเดียงได้ขอร้อง และก็ดีใจมากท่านได้มอบ เหรียญหลวงปู่สอน รุ่นแรก เลี่ยมด้วยกรอบไมคอน เรียกกรอบทองไมคอน นะไม่ดำไม่ลอก ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้ เสียนพระเขาว่ากัน ติดตัวถึงทุกวัน แล้วมาระยะหลัง หลวงพ่อทวนก็ได้สร้างวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สอน ถวายพระสงฆ์ มอบ เป็นของขวัญของชำร่วยช่วยด้านกำลังใจให้กับญาติโยมไปร่วมงานพระราชทานเพลิงศพครูบาอาจารย์คือหลวงปู่สอน หลายองค์ มาระยะหลังอีก หลวงพ่อทวนก็ได้สร้างเหรียญส่วนตัว นะ ถามจากศิษยานุศิษย์ที่ใกล้ชิด นะ ก็คงจะ หลายแบบ เห็นโยมบางท่านเมื่อกลางวันใส่มาโชว์ นะเป็นล็อกเก็ต นะสวยงาม แล้วก็เป็นเหรียญ ไม่รู้กี่แบบ และก็ทราบข่าวว่าวันพระราชทานนั้น จะแจกแต่ว่ามีจำกัด ได้ยินโฆษกบอกว่าเหลืออยู่ประมาณ ร้อยหรือสองร้อยองค์สองร้อยเหรียญ คงจะได้เฉพาะเจ้าภาพ <laughs> เหลือเยอะ ประมาณนั้นเนาะร้อยสองร้อยบอกว่า จะนำมามอบ เป็น นะของขวัญ ของศักดิ์สิทธิ์ นะจะได้รำลึกนึกถึง หลวงพ่อทวน นะในวันพระราชทานคือวันที่ยี่สิบเก้า ถึงโยมไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลวงพ่อทวนก็ให้โชคให้ลาภแล้วเมื่อตอนบ่าย นะตอนเช้าก็วุ่นวาย ตอนบ่ายก็ตื่นเต้น ตอนเย็นก็เหนาะเหนาะ พอสอเกิด ก็สองสี่เก้าสอง อะไรอีก หมาย น้ำสงศพ หนึ่งสามหกเก้าสอง วันพระราชทานก็มาตกลงกัน วันที่สองเก้า หลวงพ่อให้โชคมาแล้ว เนี่ย ยกเว้นคนไม่ซื้อไม่ถูก <laughs> เห็นโยม ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็คงจะ รับโชครับลาภเนี่ยหลวงพ่อให้ตั้งแต่ต้น หลายท่านก็กระซิบกันบอกรอ หมายเลขฝาโลง สองสี่แปด โยมเขาบอกกระซิบกันว่า ออกแล้วออมสินว่างั้น รู้ก่อนพระอีก ก็เหลือแต่หมายเลขหมายรับสั่งวันที่ยี่สิบเก้ารอลุ้น นะ หลวงพ่อคงไม่ใจจืดใจดำเห็นลูกศิษย์ลูกหา นะบำเพ็ญบุญเป็นเจ้าภาพให้ ท่านก็เลยให้รางวัล นะเบื้องต้นก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ในนามตัวแทน คณะสงฆ์ และก็ในนามศิษยานุศิษย์ด้วย เป็นราตรีแรก เป็น องค์แสดงพระธรรมเทศนาบูชาคุณ นึกถึงหลวงพ่อเราก็นึกถึงหลายเรื่อง และก็เวลาก็ค่อนข้างจำกัด บอกว่าห้ามเกินสามสิบนาที ตอนนี้ไหว้ครูมาเกินครึ่งแล้ว ยังไม่เข้าเนื้อหา หลวงพ่อทวน เออเมื่อกี้ได้ยินชื่อน้องชายก็ชื่อทวน เออแปลกนะ นะ น้องหรือพี่ น้อง เออชื่อทวน ทุน อ๋อ โอ้ โฆษกบอกว่า อ่านผิด ก็เลยงง นะ หรือนึกถึงแต่หลวงพ่อทวนก็เลยชื่อเชิญน้องชายทวน ได้ยินแต่ทวน ว่าทำไมฟังผิดก็โฆษกอ่านผิดหรือเขียนผิด ก็เลยนึกถึงว่า หลวงพ่อทวนทอ ทอทหาร ก็นึกถึงสมัยพุทธกาล หลักธรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง เผอิญจำได้ว่าเคยนำมาเทศ อยู่ครั้งหนึ่ง ไม่รู้งานไหนแต่ว่านานพอสมควร และก็จำได้ว่าเคย นำมาเทศ คือหลักที่พระองค์ตอบ เทวดา และก็มนุษย์ทั้งหลาย ที่พากันสงสัย แล้วหาโอกาสที่เหมาะหาเวลาที่สมควร เข้าไปถาม โดยมีความสงสัยเหมือนกันทั้งเทวดาและมนุษย์ว่า กิตติศัพท์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ดังกระชอน หอมไปทั่ว ทั้งบนบกในน้ำซ้ายขวาหน้าหลังทุกทิศ มีอิทธิฤทธิ์ มีทุกอย่าง จนเทวดาและมนุษย์ให้ความเคารพนับถือยึด เป็นศาสดาคือครู ยึดเป็นสรณะ ว่าพระองค์นั้นรู้จริงเก่งจริงแต่ก็ไม่ทิ้งความสงสัยว่า ถ้าพระองค์เก่งจริงรู้จริง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง แล้วทำไมถึงทิ้งให้ชาวโลก ยังจน ก็เยอะรวยก็แยะ ยังสวยหล่อขี้เหร่ก็เยอะ แล้วทำไมยังมีคนโง่คนฉลาดเต็มบ้านเต็มเมือง ทำไมพระองค์ไม่ช่วยสัตว์ทั้งหลาย ให้รวย ให้สวยหล่อ และให้เก่งทั้งหมด พากันสงสัย ยังไม่มีโอกาสได้ทูลถาม จนมีโอกาสเหมาะเจาะก็นำปัญหานี้แหละ เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ารู้ก่อนแล้ว เพราะพระองค์รู้ด้วยด้วยญาณ แต่ก็แกล้งถามว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พวกเธอมาเพื่อประสงค์อันใด ก็เล่าให้ฟังสุดท้ายก็ทูลถาม พระองค์ก็ถือโอกาสนี้ แสดงธรรมสาธยายธรรม ให้ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน ให้ฟัง โดยตอบปัญหาข้อสงสัยนี้ว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา ซึ่งแปลใจความสั้นๆว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง ความเพียรความดีบารมีทั้งหลายนั้น เราต้องทำเองตุมเหหิกิจจังท่านทั้งหลายต้องทำเอง อักขาตาโรตถาคตา พระตถาคต